สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปสอบกันนะคะ โอ้ยสอบเสร็จแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามีกินชาบูด้วย ไปดูกันเลย ขอไปอาบน้ำกันนะ
Give it to me like.
แต่งหน้ากันนะคะทุกคน วันนี้มีสอบเช้าเนาะ ก็ต้องตื่นเช้านิดนึงจะมาลงคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะคะ เบอร์ ร้อยยี่สิบเนาะ ลืมบอกว่าเราใช้เป็น อันนี้ของเดจาวูนะคะ เราซื้อตาม beauty blogger คนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าดี ก็เลยกดสั่งเลยทุกคน อันนี้ต่อไปเราใช้เป็น palette ของ Peripera นะคะทุกคน อ่ะค่ะทุกคนวันนี้เราก็ กำลังจะไปสอบกันนะคะ วันนี้เรามีสอบจิตวิทยาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ ตอนเที่ยงเนี่ยก็จะไปกินชาบูกับเพื่อน วันนี้กิจกรรมค่อนข้างเยอะนิดนึง น่ารอกลับบ้านเนี่ยเราจะไปย้อมผมสีแดงทุกคน เบื่อสีนี้ละสิบโมงครึ่งเรามีสอบนะคะ เนี่ย ถ้าเห็นคณะอื่นสอบน้อยมาก แต่คณะเราเนี่ยคือแบบ หกวันเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เนี่ยสอบสิบโมงครึ่ง ไปดูแบบ เอาเถอะ วันนี้จะได้ถ่าย vlog สักกี่วันสักกี่น้ำเนาะอันนี้ก็ถึงตึกเออที่จะมาสอบแล้วนะคะ เป็นตึกของคณะเราเองค่ะ เดี๋ยวเราขอไปอ่านหนังสือกับเพื่อนกันนะคะทุกคน มากันนะคะ ตื่นเต้นกันไหมเพื่อน โอ้หน้านิ่งกันมาก อีกสิบนาทีแล้วก็จะไปสอบกันแล้วนะคะทุกคน ทุกคน ถึงจะไม่ได้อ่านมาก็เถอะ มาเล่นอ่านมาแล้ว
ตอนแรกได้ยินว่าไม่อาบน้ำ
เฮ้ย อันนี้เพื่อนมากันแล้วนะคะอันนี้เริ่มมากันครบแล้ว ปรบมือกันหน่อยค่ะทักทายกล้องหน่อยค่ะ นี่นะคะอะตอมมาแล้วค่ะอีกคนหนึ่งค่ะพร้อมไหมวันเนี้ย พร้อมแล้วปะ
ผมตกฝากไว้ในกลุ่มนะ
ตบใคร เราก็สอบกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมคะใช่ ได้อยู่ ทุกคนหน้าก็จะซึมๆนะคะ หน้าเพื่อนก็คือซึมกันมากเลย สภาพ
เป็นอะไรวะ
ไปถ่ายวอล์กอยู่
ทำต่อแหละ
อืมหิวข้าวแล้วตอนเนี้ย ในหัวมีแต่ชาบูชาบู
คือแบบคือเราไอเว้ยแล้วคือเรากั้นน้ำตาหยดไปนะข้อสอบมันเปียกกว่าเราจะสอบเสร็จก็เกือบเที่ยงแล้วอะ
จริงเหรอ เลิกบ่นยัง เกลียดเขาโบกมือ
มันมีกล้องยิ้มเลย
เออ อุ้ยยิ้มเลยอ่ะ เอายิ้มมันยิ้มอยู่เออ อ่ะปิดกล้องแล้วปิดละไม่ถ่ายละไม่ถ่ายละ
ที่ส่งไป
แบบมืออย่างเงี้ย ก็พูดไปทำเป็นไม่มีกล้อง
พอมีกล้องปุ๊บก็จะแบบ
อืมอืมเอาเถอะแต่ละคนน่ะมีแต่คนปกติ
อ้าว
ไป
สวัสดีค่ะโสดนะ
อืมโสดอีกแล้วขอไอจีเดี๋ยวทิ้งตรงนี้ให้นะคะ
อ่าไอ
ปึ้ง
ไอจีก็คือไม่บอก
อืมจะมีแฟนแต่ไม่บอก มันมัน
แฟนทิปค่ะอย่างนั้น
ที่กูแต่งหน้าไม่สวยอะเนาะ
มึงไม่ได้แต่งไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะเพื่อนคนสุดท้ายนะคะที่อยู่ห้องสอบ
วันอังคารนี้แหละ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ความรู้สึกคือง่วงมากผมหลับไปตั้งแต่
อืมเป็นงานไปนะคะทุกคน เออเห็นอยู่เมื่อกี้
อุ้ย ขอโทษนะอีดอก
น่าเกลียดได้อยู่น่าเกลียดเท่ากับได้อยู่ผมก็ไม่เข้าใจมันที่มัน
เฮ้ยโทษอยากเท้าไหม
เอาแล้ว เอาแล้ว
แล้วก็จะ ไปกินข้าวกันนะคะทุกคน วันนี้เราเนี่ยหว่าทำไมสวยจังเลย
มึงคิดว่าใครจะได้ถ่ายสาขาเรา
ก็ใครอ่ะ
ฟ้าปะ
ก็ใครล่ะ
มึงไง
เออเนาะ
ตัว
ตัวมั่นนะเนี่ยตัวแม่ตัวมั่น
วันนี้จอดรถข้างปุ๊บ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หอพักเพื่อนนะคะทุกคนมารอเพื่อนเปลี่ยนเสื้อ เนี่ยกลับไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว อืมเป็นสไตล์ใหม่สไตล์ว่า ค่ะเพื่อนๆเราก็ นั่งรอคุณไมเดย์นะคะ ตัวแม่เม็ดเยอะนะ
ไมเดย์บอกว่าขอแป๊บนึงแป๊บนึงของไมเดย์ประมาณ
แป๊บนึง
สิบนาทีขั้นต่
อืมชั่วโมงกว่า เนี่ยค่ะเราก็ถึงร้านชาบูปีหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูค่ะต่าง
ำปีหนึ่ง
ๆเนื้อสองร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ปีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ จะเป็นบรรยากาศในร้านค่ะทุกคน
ได้
เออตอนนั้นเขาก็จะมีน้ำโค้กสไปซ์ส้มแฟนต้าแฟนต้าแล้วก็น้ำเสยเหรอ น้ำเสยนะคะ Insert insert เอาละค่ะ วันนี้เราก็กินกัน อะไรของอะไร ของอะไรคะ อืมเมนจริงอีกนะคะทุกคนกินกันเสร็จแล้วครับ ดูสภาพแต่ละคน
เฮ้ย เราต้องทำเป็นอีก
นี่นะคะทุกคนเราอยู่ใน Stranger Things นะคะ เอ้ย อิ่มกันไหมคะทุกคน อิ่มกันไหมคะ
ยังไม่อิ่ม
เอาไม่อิ่มอ่ะสั่งต่อไปเดี๋ยวอิ่มให้อิ่มไหมคะ อืม อิ่มแล้ว อิ่มมากแล้วค่ะ เดี๋ยวซูมมันนะคะ อืม อิ่มยังอันเนี้ย ขณะนี้เราก็ยังไม่ไปกันนะคะ เพื่อนๆเราก็สั่งไอติมกันเพิ่มนะคะ แผ่นกล้องครับ ทุกคนเราจะบอกว่าเราลืมปิดคลิปตอนที่ไปกินเอ่อชาบูนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ เดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนเนี่ย คิดอะไรขอให้สมหวังนะคะสำหรับใครที่อกหักอยู่ก็ขอให้ move on ได้ไวๆเนาะ move on เพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่าค่ะ ขอให้ทุกคนสมหวังกับความรักนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะ พูดเหมือนนักข่าวปะ
Give it to me like.